จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโทรลสุดโหดต้องการครองอำนาจเหล่าโทรลทั้งหมดด้วยดนตรีร็อก สวัสดีครับผม DUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง Troll World Tour และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ผมขอ 55 ไลค์ และถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ นานมาแล้วมีโทรลสองตน ตนหนึ่งสีชมพูหวานแหวว มีชื่อว่าป๊อปปี้ และอีกตนคือแบรนช์ทั้งคู่เคยร่วมกันช่วยโลกทำให้ป๊อปปี้ได้เป็นราชินี และแบรนช์พบสีสันตัวตนของตัวเอง และทั้งคู่ก็กลายเป็นเพื่อนซี้กัน ทว่าก็มีอยู่บางสิ่งที่ป๊อปปี้และแบรนช์นั้นไม่รู้ คือโลกของโทรลนั้นมีขนาดมหาศาล และหนึ่งในนั้นคือโลกใต้ทะเล ซึ่งมีสีสันที่สวยงาม และขับร้องด้วยเสียงดนตรีแปลกหู พวกเขาคือโทรเทคโน โทรผู้เสพดนตรีด้วยเครื่องเล่นไฮเทค ซึ่งจะมาพร้อมกับแสงสีตระการตา ในวันหนึ่งที่พวกเขากำลังเล่นดนตรี และมีความสุขกันดีนั้น ได้มีแขกไม่ได้รับเชิญปรากฏขึ้น หัวหน้าของเหล่าโทรเทคโนก็ไปดู จึงได้พบกับโทรสาวท่าทางเอาเรื่อง เธอคือควีนบัฟราชินีแห่งโทรฮาร์ดร็อก และสาเหตุที่เธอมาที่นี่ เพื่อจะมายึดสายเสียงของโทรเทคโน หัวหน้าโทรเทคโนตอบกลับว่าเรื่องนั้นไม่มีทางเป็นไปได้ ถ้าเราไม่มีสายของเรา เราก็จะไม่มีดนตรีของเรา กลับกันควีนบัฟตอบกลับว่า ดนตรีของนาที่ต้องเล่นแผ่นเสียงไปมา มันไม่ใช่ดนตรีด้วยซ้ำ และด้วยความเห็นต่างนี้ทำให้เธอยืนยันว่า ยังไงเธอก็จะยึดสายของโทรเทคโนอยู่ดี ไม่นานพรรคพวกของเธอก็ปรากฏขึ้นทำให้ดนตรีร็อกแผ่สะท้านไปทั่วพื้นที่ โดยพลังรุนแรงมหาศาลนี้ทำให้เวทีนั้นแตกออกเป็นสองเสียง และเพื่อไม่ให้ทุกอย่างมันแย่ไปมากกว่านี้ โทรเทคโนจึงยอมตกลง ที่เขาและพรรคพวกจะยอมจำนน มอบสายดนตรีของตนให้กับควีนบัฟ ควีนบัฟก็บอกต่อวันนี้คือคอนเสิร์ตของเธอ และเธอจะไปทัวร์ทั่วโลกของโทร และเมื่อยึดสายดนตรีทุกเส้นมาได้เมื่อไหร่เหล่าโทรที่แตกแยกจะรวมกันเป็นหนึ่งภายใต้ดนตรีร็อกของเธอ และนี่คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวทั้งหมดในภาคนี้ทางฝั่งป๊อปปี้ก็ภาคภูมิใจในตำแหน่งราชินีของตัวเอง ไม่แตกต่างจากแบรนช์ที่ค้นพบว่าตนนั้นชอบป๊อปปี้ไปแล้ว จะอย่างไรก็ตามเหล่าโทรในตอนนี้ก็มีความสุขดี เมื่อหลุดพ้นจากพวกยักษ์ ทุกวันนั้นก็เหมือนสวรรค์ แต่ละวันแค่ร้องเพลง กอดและบอกรัก ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกกินอีกต่อไปทว่าวันวานที่แสนสุขนี้กำลังจะหายไป โดยที่ป๊อปปี้นั้นไม่รู้ตัว ในเช้าวันนี้หลังจากที่เหล่าโทรร้องเพลงและเต้นรำกันเสร็จแล้วแบรนช์พยายามจะสารภาพรักแต่เขานั้นก็ทำไม่ได้ ไม่นานก็เกิดเรื่องขึ้น เมื่อโทรสีฟ้าตัวอ้วนมีนามว่าบิกกี้กำลังวิ่งหนีตัวอะไรบางอย่างมาทางนี้ ซึ่งก็เป็นเจ้าหญิงป๊อปปี้และแบรนช์ที่หยุดเหตุการณ์นั้นไว้ได้ จะอย่างไรก็ตามเหล่าโทรเองก็ไม่รู้ว่าตัวประหลาดที่อยู่ตรงหน้านี้คือตัวอะไรกันแน่ เพราะพวกเขานั้นไม่เคยเห็นมันมาก่อน น่าแปลกที่สัตว์ประหลาดตัวนั้นคาบอะไรบางอย่างมา เจ้าหญิงป๊อปปี้ไปดูแล้วก็ได้พบว่ามันคือจดหมายส่งตรงถึงเธอ จดหมายลักษณะหม่นหมองนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่า ฉันคือบาร์บราชินีแห่งร็อก ได้ประกาศรวมชาติโทรเป็นหนึ่งภายใต้ Rock World Tour โปรดนำสายเสียงของคุณมาร่วมปาร์ตี้ที่ใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ เจ้าหญิงป๊อปปี้ถึงกับงง ราชินีแห่งร็อกคืออะไร ไม่นานพ่อของเธอก็ปรากฏตัว และกินจดหมายนั้นเข้าไปเต็มๆ พร้อมแสดงท่าทีที่บ้าสุดๆ เป็นแบรนด์ที่สงบสติอารมณ์ไว้ ป๊อปปี้จึงถามกับพ่อของเธอว่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่ คุณพ่อนั้นก็ตอบกลับว่าพ่อนึกไว้อยู่แล้วว่าวันนี้มันจะมาถึง พร้อมบอกสิ่งที่ลูกและเหล่าประชาชนโทรควรจะรู้มานานแล้ว คือโลกใบนี้ไม่ได้มีแต่เพียงแค่พวกเรา มันยังมีโทรประเภทอื่นอีกด้วย และโทรพวกนั้นไม่เหมือนกับเรา พวกเขาแตกต่าง คุณพ่อก็ได้ยกตัวอย่างว่าโทรอย่างพวกเราชอบเพลงท่อนฮุกจำง่าย และมีท่วงทำนองที่ติดหู เมื่อได้ยินแล้วอยากจะดีดนิ้วตาม ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าเพลงป๊อป ซึ่งนั่นแปลว่าพวกเราคือโทรป๊อป แต่โทรกลุ่มอื่นนั้นร้องเพลงคนละแบบกับเรา ท่วงทำนองและลีลาการเต้นก็แตกต่างกัน ก่อนที่คุณพ่อจะเล่าเรื่องราวเมื่อนานมาแล้ว ในยุคเริ่มแรกของเหล่าโทรนั้นมีเพียงแต่ความเงียบ จนวันหนึ่งมีคนสร้างเสียงขึ้นมา บรรพชนเราเลยได้แรงบันดาลใจจากเสียงที่ว่า จึงเกิดเป็นผลสายเสียง 6 เส้น และสายเสียง 6 เส้นนี้มีพลังอำนาจที่จะควบคุมดนตรีทั้งมวล สามารถเล่นเพลงได้ทุกแนว ประกอบไปด้วย เทคโน ฟังก์ คลาสสิก คันทรี ร็อก และป๊อป รวมทั้งดนตรีทุกแนวที่เป็นลูกผสมทว่าพอกาลเวลานั้นผ่านไปเหล่าโทรที่แตกต่างไม่อยากจะฟังดนตรีของโทรตัวอื่น สุดท้ายแล้วทะเลาะกันว่าจะให้สายเสียงนั้นเล่นเพลงแนวไหนเหล่าผู้เฒ่าจึงรู้ว่ามีแค่ทางออกเดียว คือแต่ละเผ่าเอาสายเสียงไปคนละเส้น ดนตรีคนละแนว แล้วแยกย้ายทางใครทางมัน ทั้งหกเผ่าต่างคนต่างอยู่นับตั้งแต่นั้น เจ้าหญิงป๊อปปี้พอได้ฟังแบบนั้นแล้ว เธอจึงคิดว่าความคิดของควีนบัฟนั้นเป็นเรื่องที่ดี นางต้องการเอาดนตรี6สายมารวมกันเป็นหนึ่งอีกครั้ง ซึ่งผลลัพธ์ก็คือโทรจะอยู่ด้วยกันอย่างกลมเกลียว แต่คุณพ่อไม่คิดเช่นนั้น เพราะเมื่อเรารวมกันแล้ว เราจะแตกแยกทำให้เราเหล่าโทรป๊อปรักษาสายเสียงดนตรีป๊อปไว้เป็นอย่างดี ซึ่งมันก็อยู่ด้านหน้านี้แล้ว จะอย่างไรก็ตาม คุณพ่อนั้นก็คิดว่าสิ่งเดียวที่พวกเราทำได้ คือการหนีและหลบซ่อนแบรชเองก็เห็นด้วย เจ้าหญิงป๊อปปี้ไม่เข้าใจ พวกเราจะหลบซ่อนจากอะไรกัน คุณพ่อนั้นตอบกลับว่าหลบซ่อนจากควีนบัฟหรือโทรที่แตกต่างจากเรา จะอย่างไรก็ตาม การตัดสินใจของคุณพ่อนั้นถือเป็นที่สุด แต่เจ้าหญิงป๊อปปี้ก็ไม่ยอมทำให้ในคืนนั้น เธอได้จับสัตว์ประหลาดก่อนหน้านี้มาแต่งตัวแบ๊วหวาน และคิดว่าบาฟต้องชอบแน่ เธอจะส่งจดหมายไปหาบาฟเพื่อตอบตกลงจะเข้าร่วมงานนี้ทว่าในตอนนั้นป๊อปปี้ก็ถูกแบรนด์จับได้ และแบรนด์ยังได้เห็นว่ามีบอลลูนนั้นอยู่ใกล้ๆทำให้แบรนด์นั้นรู้ได้ว่าป๊อปปี้จะแอบไปหาควีนบัฟซึ่งเขาก็พยายามจะห้ามแล้ว แต่เจ้าหญิงป๊อปปี้นั้นคิดว่าการที่เราไปตัดสินกับโทรที่เราไม่เคยเจอ ว่าเป็นคนเลวหรือคนไม่ดีนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องทำให้แบรชนั้นไม่มีทางเลือกเลยต้องติดห้อยสอยไปกับป๊อปปี้ในขณะเดียวกันเองนั้นก็มีโทรลักษณะแปลกตัวหนึ่งเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดและจากที่ได้ฟังเรื่องราวก่อนหน้านี้เขาได้รับรู้มาว่าโทรแต่ละเผ่านั้นมีลักษณะที่แตกต่างกันซึ่งก็มีโทรอยู่เผ่าหนึ่งที่มีลักษณะเหมือนกับเขาเลยโทรตัวนั้นคือคูเปอร์และในคืนนี้เขาได้ตัดสินใจทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่คือการออกจากหมู่บ้านที่ตนกำเนิดหรือหมู่บ้านโทรป๊อปเพื่อออกตามหาโทรที่มีลักษณะเหมือนกับตนเพื่อเคลียร์ความสงสัยตั้งแต่เด็กว่าทำไมตนนั้นถึงไม่เหมือนโทรป๊อปตัวอื่นทำให้การเดินทางของคูเปอร์นั้นเริ่มต้นขึ้นในขณะเดียวกันเองควีนบัฟก็กำลังเฉลิมฉลองความสำเร็จของตนกับเพื่อนๆที่ได้สายดนตรีเทคโนมาครอบครองซึ่งเธอก็ได้เอาสายที่ว่าไปรวมเป็นหนึ่งกับกีตาร์แนวร็อกเพียงเท่านี้เธอก็จะเหลือเพียงแค่สี่สายและเป้าหมายของเธอก็จะสำเร็จในฉากนี้เราก็จะได้รู้ว่าควีนบัฟนั้นมีโทรปั๊บป๋าเช่นเดียวกันกับโทรป๊อปซึ่งโทรปั๊บป๋าแบบร็อกนี้ก็นั่งรถเข็นออกมาจากส้วมอย่างตึงซึ่งว่ากันตามตรงแกสติไม่ค่อยดีพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ควีนบัฟก็รักปั๊บป๋าของเธอมากๆและสาเหตุที่เธอทำทั้งหมดนี้เพื่อที่จะให้ปั๊บป๋ากับโทรร็อกตัวอื่นภูมิใจในตำแหน่งราชินีของเธอทางฝั่งป๊อปปี้และแบรนช์ก็กำลังเดินทางไปหาควีนบัฟในระหว่างนั้นเองพวกเขาก็ค้นพบว่าภายในบอลลูนนั้นมีบิกกี้แอบขึ้นมาด้วยซึ่งพี่แกก็แอบมากินขนมสายไหมพร้อมกับหนอนคู่ใจที่มีชื่อว่าคุณดิงเกิลจะอย่างไรก็ตามป๊อปปี้ก็หวังว่าขนมสายไหมยังคงเหลืออยู่เพราะเธอตั้งใจจะเอามันไปให้กับควีนบัฟได้ลองชิมซึ่งก็เป็นในตอนนั้นที่ป๊อปปี้ได้เห็นเข้ากับอาวุธมากมายที่แบรนช์นั้นเอามาด้วยซึ่งเธอก็ไม่เห็นด้วยอย่างแรงเพราะการไปของเธอครั้งนี้คือการไปผูกมิตรและถึงแม้ว่าแบรนช์จะเตือนแล้วว่าพวกเรานั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเจ้าหญิงป๊อปปี้ก็เตะอาวุธพวกนั้นทิ้งไปเพราะเธอไม่ต้องใช้มันและแล้วพวกเขาก็ได้เข้ามาในดินแดนแห่งหนึ่งซึ่งเท่าที่เห็นเหลือเพียงแต่ซากเศษไฟและโน้ตเพลงปลิวว่อนตึกราบ้านช่องล้มละลายสิ่งมีชีวิตหนึ่งได้ปรากฏตัวครุยสีทองที่ยังคงเหลือรอดเธอแนะนำตัวว่าตนคือซิมและบอกว่าที่นี่คือสถานที่ตั้งของเหล่าโทรเพลงคลาสสิกดินแดนที่สวยงามมีก้อนเมฆคอยปกคลุมและเหล่าโทรเพลงคลาสสิกทั้งมวลอยู่ร่วมกันอย่างกลมเกลียวจนกระทั่งการปรากฏตัวของควีนบัฟนางมาชิงสายเสียงของเราไปและทำลายบ้านเมืองของเราไม่เหลือซากพร้อมจับตัวเหล่าโทรคลาสสิกไปด้วยเจ้าหญิงป๊อปปี้พอได้ฟังแบบนั้นแล้วถึงกับแปลกใจมันทำให้เธอนั้นตระหนักรู้ว่าควีนบัฟนั้นไม่ใช่คนที่จะเป็นเพื่อนด้วยได้และเพื่อให้มั่นใจว่าสายเสียงเพลงป๊อปจะปลอดภัยแบรนช์ได้เสนอว่าพวกเราควรจะกลับไปที่หมู่บ้านกันก่อนเป็นในตอนนั้นที่ป๊อปปี้สารภาพกับแบรนช์ว่าเธอเอาสายเสียงของเพลงป๊อปมาในทีแรกเธอก็คิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีแต่ในตอนนี้ไม่แล้วเธอไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีราชินีที่ใช้อำนาจในทางชั่วร้ายพอแบรนช์รู้แบบนั้นก็บอกกับป๊อปปี้ว่าพวกเราควรจะกลับหมู่บ้านเพื่อแจ้งเตือนทุกคนถึงภัยที่จะเกิดขึ้นและนำพวกเขาไปอยู่ในหลุมหลบภัยแต่เจ้าหญิงป๊อปปี้นั้นไม่เห็นด้วยเธอต้องการจะหยุดบาร์บมาให้ทำลายดนตรีทั้งหมดบิกกี้พอรู้เรื่องเขาก็เริ่มกลัวขึ้นมาแล้วและอยากจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้เจ้าหญิงป๊อปปี้จึงให้เกี่ยวก้อยสัญญา และคำสัญญาที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เธอจะปกป้องบิกกี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และอย่างแรกที่ป๊อปปี้จะทำคือเธอจะไปหาพวกโทรคันทรีเพื่อแจ้งเตือนสิ่งที่จะเกิดขึ้น และขอให้พวกเขาช่วยอีกแรง ทางฝั่งควีนบัฟก็ได้รับจดหมายจากป๊อปปี้ ซึ่งพอเธออ่านแล้วก็รู้สึกสะอิดสะเอียน จดหมายสีหวานแหวว และคำพูดสุภาพเรียบร้อยนี้ทำให้ควีนบัฟรับไม่ได้ เธออาละวาดไปทั่วยาน แต่แล้วก็สงบลงก่อนจะมีความคิดที่ว่า เธอจะไปจ้างนักล่าค่าหัว เพื่อตามล่าตัวป๊อปปี้มาให้กับเธอ และนักล่าค่าหัว คนแรกคือแชส โทรของเหล่าแจ๊ส และต่อมาคือแก๊งโทรคอลเลเกตพร้อมกับหน่วยเคป๊อปแก๊งและท้ายสุดนักโฮโยเดล พวกเขานั้นคือดนตรีลูกผสม ซึ่งควีนบัฟก็ได้ยื่นข้อเสนอว่า ถ้าเกิดใครจับควีนป๊อปปี้มาให้กับเธอ ดนตรีของคนคนนั้นจะยังคงอยู่ต่อได้ในพื้นที่ที่เธอกำหนด ซึ่งมันก็เล็กกระจิ๋วหลิวมากๆ จะอย่างไรก็ตาม นักล่าค่าหัวก็เริ่มทำงานแล้ว ส่วนป๊อปปี้ตอนนี้ก็มาถึงยังดินแดนของโทรคอนทรีซึ่งเป็นเหล่าโทรบ้านนอกสำเนียงติดเนอที่มีไลฟ์สไตล์และเอกลักษณ์ชัดเจน พวกเขาเปรียบเสมือนคาวบอย ซึ่งหลงรักเพลงที่มีความหมายต่อชีวิต ป๊อปปี้พอได้ฟังก็แปลกใจ เพลงของพวกโทรคอนทรีมันช่างเศร้ามากๆ แต่มันก็เป็นเรื่องจริง บางทีชีวิตมันก็ต้องเศร้า เธอตกใจมากๆ ที่ดนตรีของชาวคอนทรีนั้น แตกต่างจากเพลงป๊อปของเธอโดยสิ้นเชิง จึงได้ออกไปร้องเพลงป๊อปกลางเมือง แสดงให้เห็นว่าเพลงป๊อปนั้นสนุกแค่ไหน และผลก็เป็นอย่างที่คาดเหล่าโทรคอนทรีนั้นไม่ได้ชอบเพลงป๊อปแม้แต่น้อย และเมื่อเจ้าหญิงป๊อปปี้ก่อความวุ่นวายแบบนี้ทำให้เธอกับเพื่อนๆถูกขังในคุกนั่นเอง แต่แล้วไม่นานก็มีใครบางคนมาช่วย เขาคือหนึ่งในเหล่าโทรคอนทรีที่พาป๊อปปี้กับพรรคพวกหนีเหล่าโทรคอนทรีพอรู้แบบนั้น การไล่ล่าจึงเริ่มต้นขึ้น และโชคดีที่ป๊อปปี้กับพวกนั้นรอดมาได้อย่างปลอดภัย และโทรที่ช่วยป๊อปปี้ไว้ เขามีชื่อว่าฮิก ซึ่งมีมุมมองต่อโลกว่า ถึงแม้ป๊อปปี้จะเป็นเพลงป๊อปและตัวเขาจะเป็นคอนทรีแต่โทรก็คือโทร ป๊อปปี้พอรู้ว่าเป็นมิตร จึงได้ยื่นขนมเยลลี่ให้กับเขา ซึ่งมันก็อร่อยติดปากมากๆ และแผนต่อไปของป๊อปปี้คือจะเดินทางไปหาพวกโทรฟัง เพื่อแจ้งเตือนพวกเขาถึงภัยอันตราย และขอให้เข้าร่วมกับป๊อปปี้ ฮิกตอบตกลงที่จะนำทางให้ ก่อนที่พี่แกจะไปต่อแพสุดอลังการ เล่นเอาแบรชนั้นอึ้งไปเลย และในคืนนั้นแบรนด์จึงได้บอกกับป๊อปปี้ว่าฉันรู้สึกไม่ไว้ใจฮิก เขามีอะไรแปลกๆ และในระหว่างที่ล่องเรือ ด้านหน้าคือฟองและเทียนสุดหวานแหวว โทรแจ๊สปรากฏตัวขึ้น ก่อนจะเล่นเสียงดนตรีให้ชวนเคลิ้มป๊อปปี้และแบรชรู้ตัวอีกที เขาและพรรคพวกก็ถูกจับมัดไว้แล้ว แต่ก็โชคดีที่ฮิกไม่เป็นอะไร และช่วยพวกเขาไว้ได้ สาเหตุที่ฮิกไม่เคลิ้มนั้น เพราะเอาเยลลี่ที่ป๊อปปี้ให้มาอุดหู จะอย่างไรก็ตาม นี่ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าฮิกนั้นเป็นโทรที่ดี โดยที่ฮิกก็ได้บอกอีกว่าโทรแจ๊สเมื่อกี้เป็นหนึ่งในนักล่าค่าหัวของบัฟ ซึ่งเขามาตามล่าเธอ ทางฝั่งบิกกี้ก็อยากจะกลับบ้านของเขาแล้ว เขาไม่เชื่อใจเจ้าหญิงป๊อปปี้อีกต่อไป ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้ฮิกช่วย พวกเราคงจะถูกจับเป็นแน่ บิกกี้ก็บอกว่าเจ้าหญิงจะไปช่วยโลกได้ยังไง ช่วยให้พวกเราปลอดภัยยังไม่ได้เลย บิกกี้อยากจะให้ป๊อปปี้ฟังกันบ้าง เพราะการที่ป๊อปปี้ไม่ฟังใคร มันจะเป็นการพาทุกคนไปเสี่ยงก่อนที่เขาจะจากไปครับทางฝั่งคูเปอร์เองก็ยังคงเดินทางอยู่ท่ามกลางทะเลทรายที่แห้งแล้งและคอที่เหือกแห้งมันทำให้เขาเกิดภาพหลอนว่าด้านหน้าคือบ่อน้ำทั้งที่ความจริงแล้วเขาดื่มทรายเข้าไปทว่าไม่นานนักยานอะไรบางอย่างก็เคลื่อนที่เข้ามาและดูดตัวเขาเข้าไปในนั้นทางฝั่งเจ้าหญิงป๊อปปี้และพรรคพวกก็กำลังเดินทางไปหาโทรฟังในระหว่างทางเราก็จะได้เห็นว่าเจ้าหญิงป๊อปปี้นั้นเสียใจมากที่ตนทำตามสัญญาไม่ได้ทว่าไม่นานพวกเขาก็ถูกดูดไปในยานลำเดียวกันกับคูเปอร์ปรากฏให้เห็นถึงเหล่าโทรที่มีลักษณะแตกต่างโทรพวกนั้นคือโทรฟังจุดหมายปลายทางมาถึงแล้วอีกทั้งเจ้าหญิงยังได้เจอกับคูเปอร์ราษฎรของเธอในอาณาจักรโทรป๊อปพร้อมกับคู่แฝดของเขาคูเปอร์นั้นเล่าว่าในสมัยที่เขายังเด็กเขาที่อยู่ในไข่ถูกนกจับตัวไปและเอาไปปล่อยในอาณาจักรเพลงป๊อปไม่นานพ่อแม่ของคูเปอร์ก็เข้ามาซึ่งก็เป็นราชาและราชินีของที่นี่ทั้งสองนั้นเป็นโทรที่ใจดีมากๆป๊อปปี้จึงได้ขอร้องให้พวกท่านทั้งสองนั้นมาช่วยในแผนการรวมสายเพลงเป็นหนึ่งพิสูจน์ให้ควีนบัฟนั้นเห็นว่าพวกเรานั้นอยู่ร่วมกันได้โดยไม่ต้องใช้ความรุนแรงหรือครอบงำกันพ่อแม่พอได้ฟังก็ตอบกลับว่าพวกเราช่วยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องนี้ก่อนจะบอกประวัติความเป็นมาที่แท้จริงให้กับเจ้าหญิงป๊อปปี้ได้รู้ว่าความจริงแล้วนั้นเมื่ออดีตกาลของเหล่าโทรอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขพวกเขา happy และ enjoy กับเส้นเสียงเพลงทั้ง6แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งโทรป๊อปต้องการครอบครองเสียงเพลงเป็นของตัวเองเพียงแต่ผู้เดียวจึงได้แย่งชิงเสียงเพลงทั้งหมดไปจากโทรตัวอื่นแต่แล้วจุดจบก็คือโทรทั้ง5นั้นแย่งชิงเส้นเสียงของตัวเองมาได้ก่อนจะแบ่งและแยกกันไปคนละเสียงและวิ่งหนีโทรป๊อปนั่นเองสรุปแล้วสาเหตุที่เหล่าโทรแยกกันอยู่นั้นเป็นเพราะโทรป๊อปในตอนนั้นพยายามทำลายดนตรีของทุกคนเหมือนกับที่ควีนบัฟกำลังทำในตอนนี้ไม่นานสัญญาณแจ้งเตือนการบุกรุกก็ดังขึ้นในตอนนี้ควีนบัฟมาเยือนแล้วและป๊อปปี้กับพวกของเธอก็ถูกส่งออกมาด้านนอกโดยที่ฮิกนั้นแยกไปอีกทางป๊อปปี้ก็บอกว่าพวกเราต้องไปช่วยพวกเขาตอนนี้ยังทันแบรสไม่เห็นด้วยถึงตอนนี้พวกเราควรจะกลับบ้านได้แล้วแต่เจ้าหญิงป๊อปปี้ก็ไม่ยอมแบรสเองก็พอแล้วเหมือนกันเมื่อเจ้าหญิงป๊อปปี้ไม่รับฟังใครเขาก็จะออกไปจากชีวิตของเจ้าหญิงป๊อปปี้ทำให้การแตกแยกของทั้งสองนั้นเริ่มขึ้นและเมื่อทั้งคู่แยกไปคนละทางทำให้แบรสได้เจอกับนักล่าค่าหัวสองกลุ่มซึ่งเขาก็ได้บอกกับนักล่าค่าหัวพวกนั้นว่าควีนบัฟคนจ้างพวกนายมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินว่าจะให้เพลงแนวไหนรอดเพลงทุกแนวควรรอดกันทั้งหมดทำให้นักล่าค่าหัวทั้งสองกลุ่มนั้นตกลงที่จะฟังแบรนด์สักครั้งทางฝั่งเจ้าหญิงก็ได้เจอกับฮิกซึ่งก็พบว่าฮิกนั้นคือหนึ่งในนักล่าค่าหัวเหมือนกันปรากฏว่าฮิกมีลูกน้องที่ซ่อนอยู่ด้านหลังและพวกเขาทั้งสองคือนักโหโยเดลหนึ่งในนักล่าค่าหัวซึ่งถูกส่งมาตามล่าเจ้าหญิงป๊อปปี้แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเมื่อฮิกรู้ถึงจุดประสงค์ของเจ้าหญิงป๊อปปี้เขาก็ปฏิเสธที่จะทำหน้าที่ของตัวเองแต่สำหรับคนที่มาด้วยแล้วไม่ทำให้ในระหว่างที่พวกเขากำลังแย่งชิงเส้นสายเสียงเพลงป๊อปกันอยู่นั้นควีนบัฟก็ปรากฏตัวและชิงสายเพลงป๊อปไป พร้อมจับตัวเจ้าหญิงป๊อปปี้ไปด้วย ทางฝั่งบิ๊กเกอร์ก็กลับมาที่หมู่บ้าน และพบว่าหมู่บ้านเพลงป๊อปในตอนนี้ถูกทำลายไปก่อนหน้านี้แล้วทำให้เขากับโทรที่เหลืออยู่ จะไปช่วยพรรคพวกที่ถูกจับไปในดินแดนของเพลงร็อก ทางฝั่งดินแดนเพลงร็อกนั้น ปฏิบัติการแก๊งป๊อปที่เหลือรอดก็เริ่มขึ้น ถึงแม้จะแต่งตัวไม่เนียน แต่เมื่อทำท่าทางก้าวร้าว และท่าทางที่ดุดัน พวกโทรร็อกก็เชื่อนั่นเอง ทางฝั่งควีนบัฟก็ได้คุยกับเจ้าหญิงป๊อปปี้ ทั้งสองมีหนึ่งอย่างที่เหมือนกัน คือกดดันในการเป็นเจ้าหญิงสำหรับควีนบัฟแล้ว เพื่อให้เธอเป็นเจ้าหญิงที่ยอดเยี่ยม จึงได้รวบรวมสายเส้นเพลงทั้ง 6 ให้กลายมาเป็นเพลงร็อกนั่นเอง ซึ่งในตอนนี้เธอก็ทำมันสำเร็จ และคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของเธอก็เริ่มต้นขึ้น กีตาร์เพลงร็อกที่เปลี่ยนไปด้วยเส้นเสียงของเพลง ซึ่งมีพลังมหาศาลทั้ง 6 นั้น เมื่อดีดใส่ใครแล้ว คนคนนั้นจะกลายเป็นโทรร็อกทันทีทว่าก่อนที่เธอจะดีดใส่ใครแบลนช์และพรรคพวกนักล่าค่าหัวของเขาก็ปรากฏตัว เพื่อมาช่วยเจ้าหญิงป๊อปปี้และทุกคนนั่นเองทว่าไม่นานเขาก็ถูกเล่นงาน และกลายเป็นโทรร็อกไปอีกคน และเมื่อบัฟรู้แบบนั้น จึงเปลี่ยนเหล่าหัวหน้าโทรทั้งหลาย ให้กลายเป็นร็อกแบบเธอ และหนึ่งในนั้นคือเจ้าหญิงป๊อปปี้ ซึ่งบัฟก็ทำสำเร็จ และเพื่อให้เพื่อนสาวสายร็อกคนใหม่นี้ ได้เฉิดฉายบนเวทีเช่นเดียวกับเธอ จึงได้มอบกีตาร์ให้กับเจ้าหญิงป๊อปปี้ที่ถูกครอบงำเพื่อให้เธอใช้มันกับโทรป๊อปตัวที่เหลือ แต่แล้วผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่คาด เจ้าหญิงป๊อปปี้ใช้เยลลี่ของตนอุดหูไว้ ก่อนจะนำกีตาร์ของบัฟไปทุบทิ้ง จนสายดนตรีทั้ง 6 เส้นนั้นขาดออก และเมื่อไร้เสียงดนตรี ก็ไร้ซึ่งสีสัน โลกกลับกลายมาเป็นสีขาวดำอีกครั้ง และความผิดทั้งหมดนี้เป็นของป๊อปปี้ ซึ่งทำลายดนตรีของทุกคนไปแล้ว ในตอนที่บรรยากาศกำลังเงียบสงัด เสียงหัวใจของโทรตัวหนึ่งก็เริ่มเต้นเป็นจังหวะ และโทรตัวที่เหลือก็เริ่มเต้นตามมา พวกเขาฮัมเพลงเป็นจังหวะของตัวเอง ถึงแม้เส้นเสียงจะหายไป แต่เสียงเพลงนั้นยังคงดังกึกก้องอยู่ในใจของพวกเขา และเมื่อความหวังเกิดขึ้นมาอีกครั้งเหล่าโทรทุกตัวก็พร้อมที่จะแก้ไขกับอดีตที่ผิดพลาดเหล่าโทรทั้งหมดกลับกลายมาเป็นหนึ่งอีกครั้ง ทางฝั่งป้าป๋าของบัฟก็บอกกับลูกสาวของตนว่า ปล่อยให้ทุกคนเป็นแบบที่ใจสั่ง ถึงแม้จะแตกต่าง แต่ก็ไม่แตกแยก และเมื่อทุกอย่างลงตัว สีสันนั้นก็กลับมา ประวัติศาสตร์ถูกเปลี่ยนแปลง และคำตอบของปัญหานี้มีเพียงแค่หนึ่งเดียว คือเราต้องเปิดใจรับฟังผู้อื่น แม้จะเป็นเสียงที่คิดต่างก็ตาม และทั้งหมดนี้คือ Troll World Tour หากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆ สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ